แนะนำเกม BlackDesert ภายใน 5 นาทีเริ่มได้ BlackDesert เป็นเกมแนว MMORPG ตีมอนเก็บเวล ไลฟ์ skill และคอนเทนต์อื่นๆ ภายในเกมอีกมากมาย โดยมีจุดเด่นที่ภาพภายในเกมนั้นสวยงาม และมีระบบการเล่นที่ไหลลื่น มีตัวละครให้เลือกเล่นมากมายหลากหลายอาชีพ อีกทั้งยังสามารถตกแต่งตัวละครของคุณได้อย่างอิสระ ภายในเกมก็จะมีเนื้อเรื่องให้ผู้เล่นได้รับชม โดยแต่ละพื้นที่ก็จะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันออกไป พื้นที่ภายใน BlackDesert นั้นมีขนาดกว้างใหญ่ไพศาลเป็นอย่างมาก ถ้าหากคุณไม่มีม้าในการเดินทาง คุณจะเสียเวลาในการเดินทางเป็นอย่างมาก มีระบบตลาดโลกไว้สำหรับการซื้อขายไอเทมภายในเกม อีกทั้งตลาดโลกยังสามารถลิงก์กับแอปพลิเคชันในมือถือที่ชื่อว่า BlackDesert Plus ได้ ซึ่งเราจะสามารถซื้อขายไอเทมภายในเกมได้ แม้เราจะออฟไลน์อยู่ก็ตาม โดยมีเงื่อนไขว่าไอเทมนั้นๆจะต้องอยู่ภายในคลังตลาดเท่านั้น
มีระบบกิลด์ที่มีไว้ให้ผู้เล่นได้ทำภารกิจร่วมกันภายในกิลด์ เช่น การทำภารกิจ การทำสงครามครอบครอง การทำสงครามระหว่างกิลด์ และการตีบอสกิลด์ การอยู่ภายในกิลด์ก็จะได้รับผลประโยชน์หลายอย่าง เช่น บัฟกิลด์ต่างๆ เงินปันผลจากภารกิจ และของรางวัลจากการชนะสงครามครอบครอง
ต่อมานะครับเราก็มาพูดถึงคอนเทนต์พื้นฐานกันนะครับสำหรับเกม BlackDesert นั่นก็คือ 1 นะครับคอนเทนต์ของการฟาร์มมอนนั่นเองนะครับภายใน BlackDesert นั้นนะครับมีพื้นที่สำหรับในการฟาร์ม monster นะครับมากมายหลากหลายพื้นที่นะครับโดยความแข็งแกร่งนั้นนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับแต่ในส่วนของพื้นที่เซเลนเดียกับคาเพออนนะครับจะถูกแบ่งเป็น2เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะครับคือ1นะครับเซิร์ฟเวอร์ธรรมดา 2เซิร์ฟเวอร์เอเวียนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ธรรมดานะครับก็จะเป็น monster ทั่วไปนะครับในการเดิน quest หลักในช่วงแรกนะครับสำหรับพื้นที่เซเลนเดียและคาเพออนนะครับ ส่วนในเซิร์ฟเวอร์เอเวียนะครับ monster ในโซนนี้นะครับจะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับโดยผู้เล่นภายในเกมนะครับจะเรียกว่า high tier นั่นเองนะครับเพราะเรานะครับจะต้องมีพลังโจมตีและพลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงนะครับถึงจะสามารถไปฟาร์มได้นั่นเองนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับในช่วงแรกเนี่ยเราต้องเริ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เอเวียนะครับในการเดิน quest หลักในช่วงแรกนั่นเองนะครับโดยหลักการฟาร์มมอนในเกมนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็น loop นั่นเองนะครับก็คือการฟาร์มมอนเป็นวงกลมนะครับโดยการฟาร์มวนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กลับมายังจุดเริ่มต้นนั่นเองนะครับ monster ก็จะเกิดทันพอดีนะครับโดยการฟาร์มอย่างนี้นะครับตลอด1ชั่วโมงนะครับและคำนวณรายได้นั่นเองในช่วงแรกนะครับเราอาจจะยังแบบงงๆอยู่นะครับแต่ว่า loop ไหนเป็น loop ไหนนะครับแต่พอเราเล่นไปสักพักเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มรู้ไปเองนะครับว่าตรงไหนเนี่ยเป็น loop บ้างนะครับซึ่งการฟาร์มทับ loop ภายในเกมนี้นะครับเราอาจจะถูก ผู้เล่นอื่นโจมตีได้นะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับมีระบบฟรี PK นะครับแต่ก็ต้องสนในเรื่องของค่า karma ด้วยนั่นเองนะครับถ้าหากค่า karma หรือค่าชื่อเสียงเนี่ยของเราติดลบนะครับเวลาตายเนี่ยเราจะมีโทษอยู่นะครับ ซึ่งโทษของค่า karma ติดลบนะครับก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันนะครับนั่นก็คือ1นะครับอัญมณีภายในอุปกรณ์ของเราแตกนั่นเองนะครับแล้วก็2นะครับหากเราไม่มีอัญมณีในอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ของเรามีสิทธิ์ลดขั้นได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับไม่ได้ตีบวกกันขึ้นมาง่ายๆนั่นเองนะครับ หลักการเลือกพื้นที่การฟาร์มนะครับให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับ โดยภายในเกมนะครับจะมีเมนูที่ชื่อว่านะครับข้อมูลพื้นที่การล่านะครับ โดยเขาจะแนะนำในส่วนของพลังโจมตีและพลังป้องกันที่เหมาะสมนั่นเองนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ แล้วก็จะบอกข้อมูลการ drop ของไอเทมต่างๆ ภายในแต่ละพื้นที่นั้นนั่นเองนะครับ แต่ข้อแนะนำจากผมนะครับก็คือควรจะบวกไปสักหน่อยนะครับสำหรับตัวเลขที่เขาแนะนำมานั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเลขที่เขาแนะนำเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่พอแบบเราพอไหวแต่ไม่ได้แปลว่าเราฟาร์มได้แน่นอนนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ของเออร์เวียนะครับจะเห็นผลในจุดตรงนี้อย่างมากเลยนั่นเองนะครับ โดยหลักในการเลือกนะครับมันก็มีอยู่หลายปัจจัยนะครับสำหรับพื้นที่การฟาร์มเนี่ยเป็นมีทั้งเรื่องเงินนะครับหรือว่าไอเทมต่างๆนะครับที่เราจะสามารถนำไปใช้ในคอนเทนต์อื่นๆได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับในคอนเทนต์ที่2นะครับก็คือคอนเทนต์การ write skill นั่นเองนะครับการ write skill ก็มีอยู่หลากหลายการ write skill ด้วยกันนะครับ ในคอนเทนต์นี้นะครับผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากมายนะครับเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ต้องทำในช่วงหลังๆนั่นเองนะครับเพราะว่าจะต้องเตรียมอุปกรณ์ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งจะสามารถทำได้นะครับจึงไม่สามารถเริ่มทำได้ทันทีนะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆนั่นเองนะครับโดยอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยเพิ่มค่าทักษะความชำนาญนะครับทำให้เราสามารถได้เงินจากการ write skill มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งค่าทักษะความชำนาญเราสูงเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โดยการ write skill นะครับก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 10 อย่างด้วยกันนะครับ1ก็คือรวบรวมนะครับ2ตกปลา3ล่าสัตว์4ทำอาหาร5แปรธาตุนะครับ6แปรรูปนะครับ7ฝึกสัตว์นะครับ8การค้านะครับ9เพาะปลูกแล้วก็10เดินเรือนั่นเองนะครับการ write skill ต่างๆนะครับมันก็จะมีข้อเชื่อมโยงกันอยู่หลายๆอย่างนะครับนั่นก็คือสมมุติเนี่ยเรา write skill รวบรวมนะครับของที่รวบรวมมาได้เนี่ยเราก็อาจจะเอาไปทำอาหารเอาไปแปรรูปหรือเอาไปเทรดการค้านะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าของมันได้นั่นเองนะครับสเปคพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ที่เกมนี้ต้องการก็ตามนี้เลยครับ ภายในเกมนะครับยังมีคอนเทนต์อีกมากมายนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเล่นนะครับก็สามารถหาซื้อได้จาก Steam หรือภายในเว็บของ BlackDesert ได้เลยนะครับผม